เคยรู้ปะครับว่าภาพถ่ายหลุมดำภาพแรกที่มนุษย์เราเคยเห็น และตื่นเต้นกันไปทั่วโลก ไม่ได้มาจากกล้องโทรทรรศน์ตัวเดียว แต่มาจากความร่วมมือที่สร้างกล้องโทรทรรศน์ขนาดมหึมาเท่ากับโลกของเราเลย เรื่องราวเบื้องหลังภาพประวัติศาสตร์นี้มันสุดยอดและน่าทึ่งมากเลยครับ
โดยธรรมชาติแล้วหลุมดำมันคือปีศาจแห่งอวกาศที่ดูดกลืนทุกสิ่งแม้กระทั่งแสง ทำให้มันมืดสนิทจนเรามองไม่เห็นโดยตรง การจะถ่ายภาพวัตถุที่ไม่มีแสงในตัวเอง และอยู่ไกลถึง 55 ล้านปีแสง จึงเป็นเรื่องที่หลายคนเคยบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับ
แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ยอมแพ้ครับ แทนที่จะสร้างกล้องโทรทรรศน์ยักษ์ที่เป็นไปไม่ได้ พวกเขาเลยปิ๊งไอเดียสุดล้ำ นั่นคือการใช้เทคนิคที่เรียกว่า Very Long Baseline Interferometry เพื่อเชื่อมต่อกล้องโทรทรรศน์วิทยุหลายสิบตัวทั่วโลกเข้าด้วยกัน
โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Event Horizon Telescope หรือ EHT เป็นความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์กว่า 200 คน จาก 20 ประเทศทั่วโลก พวกเขาร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายเดียว นั่นคือการถ่ายภาพขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำให้ได้เป็นครั้งแรก
เป้าหมายที่พวกเขาเล็งไว้ คือหลุมดำมวลยวดยิ่ง ที่ใจกลางกาแล็กซี M87 มันไม่เพียงแต่อยู่ไกลจากโลกเราไปถึง 55 ล้านปีแสง แต่ยังมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง 6.5 พันล้านเท่า เป็นอสูรกายแห่งจักรวาลอย่างแท้จริงครับ
ในเดือนเมษายน 2017 กล้องโทรทรรศน์ทั่วโลกตั้งแต่ยอดเขาในฮาวาย ทะเลทรายของชิลี ไปจนถึงขั้วโลกใต้ ต่างหันไปที่จุดหมายเดียวกันและเริ่มบันทึกข้อมูลคลื่นวิทยุจำนวนมหาศาลพร้อมๆ กัน อย่างแม่นยำ
ข้อมูลที่ได้มารวมกันแล้วหนักถึง 5 เพตาไบต์ หรือเทียบเท่ากับเพลง MP3 ถึง 5,000 ปี มันเยอะเกินกว่าจะส่งทางอินเทอร์เน็ตไหว เลยต้องใช้วิธีขนส่งฮาร์ดไดรฟ์ทางเครื่องบิน มารวมกันที่ศูนย์ข้อมูลเพื่อประมวลผลโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ
และแล้วหลังจากใช้เวลาประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนนานเกือบ 2 ปี ในวันที่ 10 เมษายน 2019 โลกก็ได้เห็นภาพนั้นพร้อมกันเป็นครั้งแรก ภาพเงาสีดำใจกลางวงแหวนพลาสมาสีส้มเพลิงที่สว่างไสว หลักฐานที่มองเห็นได้ของหลุมดำครั้งแรกครับ
ภาพนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่มีอัลกอริทึมที่พัฒนาโดยดรเคที่ บาวแมนและทีมของเธอ ภาพถ่ายที่เธอกำลังมองผลลัพธ์บนแล็ปท็อปด้วยความดีใจและไม่อยากจะเชื่อสายตา กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จนี้ไปทั่วโลกเลยครับ
ภาพนี้ไม่ใช่แค่สุดยอดความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันการมีอยู่จริงของหลุมดำนะครับ แต่มันยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังแห่งความร่วมมือของมนุษย์ ที่เราสามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริงได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้บ้างครับ
และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ